คลิปแรนดอม หลังจากนี้อีก 20 วัน จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง หลังจากนี้อีก 20 วันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง มาดูกันนะคะ ใบแรกมาก็เป็นไพ่เพศที่3 ซื้อคอนโด ซื้อบ้าน เพื่อนเก่า เนี่ย แฟนฉัน น้อยหน่าแล้วก็เจี๊ยบ แล้วก็ไอ้ด่าง ว้าว ใครจะด่า ใครจะรัก ใครจะเกลียดคุณ จริงๆ เอกก็ว่าไพ่มันก็ดีหมดนะ อันนี้อาจจะเป็นเพื่อนกระเทยคุณก็ได้ มีเพื่อนอยากจะเจอคุณ แล้วที่สำคัญคุณมีเกณฑ์ถูกหวยนะ ถ้าเป็นไพ่ใบนี้เอ๋จะมองว่าถูกหวยนะ เพราะเงินมันหล่นมาจากฟ้า มีความสุขในเรื่องเซ็ก มีเพื่อนเก่าที่เป็นเพศที่3 อยากจะเจอคุณ เพื่อนตุ๊เงินมันก็บินมา เงินมันก็บินมา คุณก็ตั้งท่าจะกระโดดจับ ผัวเมียทะเลาะกัน มีคนอยากจะเอาชนะคุณ ผัวเมียทะเลาะกัน มีคนคิดถึงคุณในทางไม่ดี ณ เวลานี้ตอนนี้มีคนคิดถึงคุณในทางไม่ดี คุณจะโดนคนทำเสน่ห์หรือโดนสองเด้งก็คือว่า คุณอาจจะเจอคนที่เขาอิจฉาคุณน่ะทำของ หรืออาจจะมีแฟนเก่าทำของก็ได้ มีคนคิดถึงคุณในทางไม่ดี จะมีคนใช้บริการหมอผี คนคนนี้อาจจะเป็นแฟนเก่าคุณ เพื่อนเก่าเนี่ย เพื่อนเก่าที่อยากเอาชนะ แฟนเก่าที่อยากเอาชนะ มันอาจจะอยากได้เงินคุณ มันก็เลยเล่นของก็ได้ เพราะอะไร เพราะคุณรวย สองคนนี้อาจจะอยากได้เงินของคุณก็ได้ เพราะว่าคุณมีเกณฑ์จะถูกหวย มีเกณฑ์ที่จะซื้อคอนโด ซื้อรถ ซื้อบ้าน คุณมีผัวอยู่แล้ว หรือไม่คุณก็มีเมียอยู่แล้ว ณ เวลาเนี้ย ตอนเนี้ย มีเพื่อนเก่าคิดถึงคุณ เป็นเพศที่3 ตุ๊ดกระเทย ทอมเกย์ดี้ เลสเบี้ยน เพื่อนเก่า เพศที่3 ศัตรู ผัวเก่า หรืออาจจะเป็นผู้ชายที่มาจีบคุณแล้วคุณไม่เอาก็ได้ ผู้ชายคนนี้อาจจะมารักคุณอะแต่คุณไม่ชอบเขาอะ เนี่ยศัตรู เพศตรงข้ามอยากได้เงินคุณเล่นของเขาคิดเนี่ยมีแผนคิดไม่ดีอะคุณ คุณจะต้องขอความช่วยเหลือจาก คนรักและ อันนี้เป็นพี่น้องกันก็ได้นะเนี่ยพี่ชายน้องสาวคุณอะมีคนที่รักนะ คุณเป็นคนสำคัญคนที่รักคุณมี เนี่ย แฟนคุณ น้องสาวน้องชายคุณรักคุณอะไรประมาณเนี้ย นี่ก็ ไพ่บอกว่าคุณอะมีเกณฑ์จะได้เงินก้อน คุณมีเกณฑ์จะซื้อบ้านซื้อคอนโด มีเกณฑ์จะโดนของด้วย ให้ สวดมนต์ไหว้พระ คนที่ทำอ่ะเขาอยากจะได้เงินคุณอ่ะ คนที่เขาทำอ่ะมันอยากจะได้เงินคุณ มีเพศตรงข้าม จะทำให้คุณ เดือดร้อน มากด้วย ช่วงนี้คุณอะเครียดมากเลย มีเพศตรงข้าม คิด ร้ายคุณ มีเพศตรงข้ามที่คิดร้ายคุณช่วงนี้คุณค่อนข้างจะเครียด คุณมีดวงที่จะได้เงินหรืออาจจะเป็นเงินที่ได้มาแบบ ถูกกฎหมายนะเป็นเงินที่ได้มาเนี่ยจะได้เงินคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงิน ช่วงนี้เหมือนคุณน่ะ กำลังวางแผนเกี่ยวกับเรื่องการทำธุรกิจ อาจจะเป็นธุรกิจที่ เกี่ยวกับอาหารทะเลก็ได้ ให้ระวังว่าคุณน่ะจะมีปัญหาทะเลาะกับญาติพี่น้อง เหมือนคุณกำลังจะได้เงินนะเนี่ยกำลังจะได้เงิน เป็นเงินถูกกฎหมายด้วย แล้วก็เป็นเงินที่มาจากความสามารถของคุณ แต่ช่วงนี้คุณเครียดมาก คุณจะได้รับข่าวดีจากคนอายุน้อยกว่า ถ้าหากเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่เนี่ย คุณจะได้เจอหมอเก่งๆมารักษาให้หาย คุณมีเกณฑ์จะเดือดร้อนอ่ะ เพราะเพศตรงข้าม ให้ระวังจะเจอเพื่อนทรยศหักหลัง เหมือนคุณจะเดือดร้อนเพราะเพื่อนก็ได้นะ ในงานที่คุณทำเนี่ย คุณจะมีอุปสรรคในเรื่องหน้าที่การงาน คุณจะมีอุปสรรคในเรื่องหน้าที่การงาน แต่ว่าหลังจากนี้อีก 20 วันเนี่ย คุณจะมีความสุขมากขึ้น หากทะเลาะกับแฟนน่ะ ก็จะได้คืนดีกัน คุณจะได้ไปเที่ยวนะ เพราะเนี่ยไพ่เดอะฟูล นี่ก็ไพ่เดอะฟูล นี่ไพ่คู่รัก ไพ่บอกว่าให้คุณไปทำบุญให้คนยากคนจน คุณจะมีความสุขในการท่องเที่ยว มีคนที่รู้สึกทุกข์ใจเพราะคุณเหมือนกันนะ มีเพศตรงข้ามอ่ะกำลังทุกข์ใจ ทุกข์ใจเรื่องคุณเนี่ยแหละ มีเพศตรงข้ามกำลังทุกข์ใจเรื่องคุณ คุณจะสามารถเอาชนะศัตรูได้ คุณจะสามารถเอาชนะศัตรูได้ เหมือนกับว่าคุณน่ะจะสามารถเอาชนะศัตรูได้ คุณน่ะจะทุกข์ใจเพราะเรื่องเพศตรงข้ามนะ แต่สิ่งเนี้ยมันก็ทำให้คุณเนี่ย ตกผลึกทางด้านความคิด ตอนแรกคุณก็เครียดอะแต่ภายหลังเนี่ยเหมือนคุณรู้แล้วไงว่าคนไหนควรจะคบด้วย คนไหนไม่ควรจะคบด้วย คุณจะรู้นะว่าคนเนี้ยมาดี คนเนี้ยมาไม่ดี หลังจากเนี้ยอีก 20 วันเนี่ย คุณจะได้ไปเที่ยวงานเทศกาล แล้วสิ่งที่คุณเคยอธิษฐานจิต ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย มันจะสมหวัง ในงานที่คุณทำเนี่ย คุณก็จะประสบความสำเร็จแล้วก็ได้เงิน หากคุณทะเลาะกับแฟนเนี่ยได้คืนดีกันแน่นอน ให้ระวังอ่ะเนี่ย มีญาติพี่น้องที่คิดไม่ดีกับคุณเท่าไหร่คุณต้องระวัง สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี รับดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มา เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป ให้แอดมาที่ไลน์ aetarot24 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 ใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กทั้งหมดค่ะ